อันนี้อะโวคาโดนะครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ลูกกลมๆลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวมาดูครับข้างในสีอะไรนะครับ มาดูกันครับ ข้างในสีอะไรแทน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  แทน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 โอ้โห เฮ้ยข้างในเหลืองทองนะ
อืม
อันนี้พันธุ์กลมใช่ไหมคราวที่แล้วเรากินเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์ลี
พันลูกลีดี อันนี้พันกลมจะลูกใหญ่ใหญ่กว่า
พันธุ์กลมลูกใหญ่กว่านะครับเราไปซื้อมาตลาดนัดนะครับ ต่างชาติเอามาขายเนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ เมื่อวานเรากินไปแล้วลูกหนึ่งโรยน้ำตาลอร่อยมากเลย
อืม
กินได้จนถึงเปลือกเลยเนาะ
อืม
หมายถึงว่าขูดไปถึงเปลือกมันอะนะครับ นี่ก็คือ อะโวคาโดนะครับ นี่ครับ อะโวคาโดนะครับ ลูกกลมลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเอายกขึ้นมา นี่ครับ ลูกกลมๆลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่ครับโอ้โห ใหญ่แบบนี้นะครับเอายกขึ้นมา นี่ครับ ลูกกลมๆลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับ นี่ครับโอ้โห ลูกกลมใหญ่แบบนี้นะครับเราซื้อมาทั้งหมดกี่ลูกอะ
หกลูก
ฮะ
หกลูก
หกลูก นี่ครับ ลูกหนึ่งก็ตกประมาณเท่าไหร่
ปกติทั่วไปเขาขายในตลาดก็ลูกละ100แต่ในห้างก็แพงกว่า
โอเค โอเค นี่เราซื้อมานะครับเดี๋ยวจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวไปแกะกันดูมันหอมโรยน้ำตาลนะ หวานกลมกล่อม ถูกใจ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 อ่ะไปชิมกันครับ นี่นะครับแบบโรยน้ำตาลแล้วนะครับ อ่ะชิมเลย
อร่อย มัน หวานกรอบเป็นน้ำตาล มันหวานกรอบ
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า อร่อยเปล่า
เสียบตาลไปไกล
อร่อยเปล่า